สวัสดีครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ วันนี้จะมารีวิวรถอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็น mu X 1.9 Active สีขาวมุกนะครับ ราคาณปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ 1,146,000 บาท คันนี้จัดแต่งด้วยชุดสเกิร์ตด้านหน้าของ Masato นะครับ เป็นชุดหน้าเล็กนะ แต่ปกติที่เห็นกันที่ผมแต่งก็จะเป็นหน้าใหญ่เนาะ อันนี้จะเป็นหน้าเล็ก เน้นแนวแบบ clean ๆใสๆไม่เยอะมากนะครับ ชุดสเกิร์ต Masato หน้าเล็กด้านหน้าก็จะตัดด้วยสีบรอนซ์เงิน แล้วก็ ตัวชุดสเกิร์ตอันใหญ่ก็จะเป็นสีตามตัวรถรับกับกระจังหน้าสีดำของเจ้าตัวรุ่น Active นะครับ สวยงามหล่อเหลาเอาการ ถัดมาที่ล้อลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นล้อของ D-Max นะครับ ตัว V-Cross จะเป็นสีดำด้านนะครับ ก็เทิร์นล้อเดิมที่เป็น 17 นิ้วไปเลย เป็นล้อใหม่ป้ายแดง ใส่เซตนี้แล้วเข้ากันนะครับ ล้อของ D-Max ก็จะเป็นคล้ายๆรูปตัว Y นะครับ เป็นก้านๆออกมา คันนี้จัดส่งให้พี่ดาที่ปากช่องโคราชนะครับ มาพร้อมกับยาง Bridgestone เลย ก็คือเป็นสเปคโรงงานเลยครับ คันนี้เป็นล้อป้ายแดงนะ ถ้าเป็นสีดำเงาจะเป็นของตัว X Series นะครับ จะมี 2 สี ถ้าเป็นสีดำนะจากโรงงาน ตัดมาด้านบนนะครับ พี่ดาเลือก wrap สติกเกอร์สีดำเงาครึ่งคัน เพิ่มความดุดันให้กับเจ้าตัวรถแต่กระจกข้างพี่ดาไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ด้านท้ายเสริมด้วย ชุดสปอยเลอร์ของ ค่าย Masato เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นสีดำ รับกับเจ้าตัว wrap หลังคา ครึ่งคันดำเงา อันนี้เป็นสปอยเลอร์จากค่าย Masato นะครับ ก็จะเว้าตรง ช่องไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ด้านท้ายก็มาพร้อมกับคาดเอวยอดฮิตของเรานั่นเอง Masato อีกเช่นกัน อันนี้จะเป็นเซตย่อยๆนะครับของ Masato หน้าหลังคาดเอวสปอยเลอร์แล้วก็ชุดกันรอยท้ายนะครับ อันนี้เป็นชุดหน้าเล็กเขานะครับ สเกิร์ตด้านหลังก็จะเป็นแบบ เว้าๆมาอันเล็กๆเป็นท่อคู่เหมือนกัน พร้อมกับไฟทับทิมสะท้อนแสงด้านล่างนะครับ สวยงามสะอาดตาภายในคันนี้พี่ดาเลือก เบาะหนัง สีดำ ด้ายเทานะครับ ให้เข้ากับ พวกชุดคอนโซล ที่วางแขนที่พักแขน แล้วก็จะมีเป็น จอ Android 9 นิ้วนะครับ พร้อมกล้องถอย พรม 6D ก็จะเป็นสีดำด้ายครีมนะครับ หรือดำด้ายทองนะครับ เน้นโทน เข้มๆ คันนี้ ดูแลรักษาง่ายๆนะครับ แบบนี้สีดำ สวยงามตามท้องเรื่อง พร้อมกับติดตั้งตัว มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ ใช้ควบคุมจอ Android ได้เลย ที่นั่งตอน 2 ก็เป็นสีดำด้ายเทาเหมือนกันนะครับ เราเย็บงานหุ้มสวยงามเป็นลายแบบ ตัวท็อปเป็นลายเดียวกันเลย สำหรับคันนี้ก็แต่งไปใช้งบประมาณไม่มากนะครับ สามารถแจ้งกันได้นะว่างบประมาณลูกค้าอยากได้ประมาณไหนแต่งประมาณไหน อย่างคันนี้คร่าวๆก็อยู่ประมาณ 5-6 หมื่นนะครับสำหรับคันนี้ที่แต่งเพิ่มเติมไป ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe อิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามก็เดี๋ยวลงไว้ให้ด้านล่าง มีทีมงานคอยดูแลรับสายให้ สวัสดีครับผม